จ่ายเงินมาเรียบร้อยไม่ได้วางมัดจำด้วยจ่ายเงินค่าเช่าเรียบร้อยละ
ครับ
ทีเนี้ยก็ ต้องบอกว่าหลังจากที่วันนั้นพูดไปเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่จตุคามรามเทพบูมพอดีฮะยุคประมาณปี
อืม ครับ 50
อืม
50ผมก็ได้รู้จัก องค์พ่อและถือว่าเป็นการเช่าพระเครื่องครั้งแรกๆด้วยใน
อืม
ครับ
ชีวิตไปได้มาเห็นเขาดังกันจังไอเราก็วัยรุ่นนะไม่ค่อย
อื
ครับ
รู้หรอกมีแต่ความห้าวอย่างเดียว
อืม อืมอืม
เราก็ไปได้เหรียญหนึ่งมา
ครับ
เสร็จทีเนี้ยผมก็ได้ชิ้นนั้นมา ก็เอามาลองของเลย
ลองของเลย อืม
อ๋อดังกันนักใช่ไหมไอเรามันเด็กซนอยู่แล้ว
อืม
ห้าวๆแล้วกำเลย ผมบอกว่าถ้าบารมีองค์พ่อมีจริง
อืม
แล้วผมสามารถสื่อสารได้ถึงท่านได้จริงเนี่ย ผมขอให้ร้านข้างๆเนี้ย ได้มาเป็นของผม
อืม
ร้านผมก็ตกแต่งผมก็เขียนแบบของผมเองนะก็สั่งเขาตัดตู้เข้ารูปอะไรเรียบร้อย
ครับครับ
ข้างๆร้านผมก็ดำเนินกิจการเหมือนกันนะ